ครับผมลุยต่อลุยต่อ โอ้มีแล้วจับกล่องเนาะ เดี๋ยวต้องหาซื้อแล้วจับกล่องโกโปรซะแล้วนะครับไปหนารถไทยโซเฟอร์สักหน่อย การทำงานหนารถเป็นยังไง การทอดซุกดิไปโรงเรียนบ่บัด
แม่นครับ ไป
ไปเสาร์อาทิตย์
ครับ
ให้เบิดขึ้นเลยแล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ยเนาะ
แม่นครับ
บ่ต้องนอนเลย
ตี 5 ฮอดทุ่มหนึ่ง
ตี 5 ฮอดทุ่มหนึ่ง โอ้สุดจัด ปลูกใกล้สิเครื่องแล้วบ่
<laughs> ยังครับเพิ่งเริ่มปลูกแต่มัน25 ไร่
อ๋อ ให้ดอกแปลงข้างนี่มันต่ำอยู่ โอ้ ว่ามันขี้สร้างพี่น้องเอ้ย อยู่ในกล้องมันอาจจะนิ่งนะครับผมแต่ว่า อยู่นอกกล้องนี่มันหัวฟัดหัวคอดเลย <laughs> แต่ว่าใครแน่ครับรถนิ่ม เบาะนิ่ม มีเข็มขัดรัดอย่างดี กระสันบ่ได้ตก เบาะ นี่ครับคันนี้เบิกมาใหม่นะครับแกะกล่องเลยนะครับ ในราคาเท่าไหร่เสีย
2,700,000ครับ
2.7 ล้านเอ้ย2.7 ล้าน 2,700,000
รวมนั้นรวมนี้ก็3 ล้าน
เงินสดนะครับ2.7 ล้านนะ รวมดอกเบี้ยแล้วก็ตกไป3 ล้านนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ก็ทำมาหากินนะครับเฮา แต่ว่าซื้อรถใหม่ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ มันไม่ค่อยได้ซ่อม จะได้ซ่อมแน่แต่หางมันล่ะ <laughs> รถแห้งกำลังมันดีนะครับ ต่อเตยมันนำออกหมด โอ้สุดยอดเลยครับ หางบุกเบิกกันเจอต่อบ่ได้นะครับ บ่ต่อขึ้นกับผานไปนะครับ รู้สึกว่าไปละใบหนึ่ง แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ ลูกปืนบ่แตกว่าไปยังใช้ได้คือเก่า เพราะว่าอายุอานามมันก็ โดนเติบแล้วครับผาน ตามที่ผมมึงนะ ต่อ
ผมว่าบ่เหลือแล้ว
อยู่สักมักเลยใบไหนเนาะบาทนี่ ใบหนาหรือใบหลัง
ใบเก่าครับ
ใบเก้าบ่ โอ้ย ทรหดคัก ผ่าน เอาสู่ชีวิตขนาดผ่านก็ได้เอา สู่ไป ใกล้สิแล้วแล้วล่ะโอ้ได้จุดสุดผ่าน ไทยสุดผานนี่บ่รู้สึกว่ารถเบิดกำลังเลยนะครับ โอ้สุดยอดดีเลย แห้งแห้งแห้งยอมรับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หนาใส่นะครับผู้ใดกำลังมองหารถนิวฮอลแลนด์4สูบนะครับ ก็เป็นสเปค ถือว่า น่าเล่น4สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์110แรงม้า แบกรถต่ออ้อยกับซิบนิ่มปันไดนะครับ วันนี้ว่างตรงกัน เพราะว่า ถ้ามามือวันธรรมดาจากโซเฟอร์เพิ่นบ่อยู่นะครับโซเฟอร์เพิ่นว่างแต่เสาร์อาทิตย์ ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับเรียนหนังสือไปด้วย ทำไร่ไปด้วยนะครับผม วัยรุ่นสร้างตัวสั้นครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ว่าหลายเลยเดี๋ยวไปมึงบรรยากาศการทำงานในหลารถของเพิ่นจักหน่อยนะครับว่าเพิ่น เฮ็ดจังไดไปจังไดมั่งไดแต่ว่ามันเสียอย่างเดียวแต่ว่ามีน่าจับกล้อง ต่อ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  ใกล้จะแล้วแล้วนะครับผม โอ้บรรยากาศหนารถไหม สดชื่นดีจังเลยแอร์เย็นฉ่ำ มีเบาะผู้โดยสารให้นั่งด้วย โอ้สุดยอดเลยนะครับ T60 20 ครับมันกสิบ่งามปานนี้นะครับบ่แม่นว่าบ่งามปานนี้บ่งามเลยล่ะ เพราะว่ามันเป็นแปลงรถต่ออ้อยนะครับเพราะว่ามันดินบ่แตกนะครับ เวลาเฮามาไถหางบุกเบิกกันรถมันเดียงนะครับผม สภาพอย่างที่เห็น นะ พูดอ่ะอู้ <laughs> ชิดเตละเทือเนี่ย ว่ามันจะตกรถพุ่นละครับ แต่ว่าใครเนี่ยจะมีเข็มขัดนิรภัยนะครับผม ปลอดภัยหายห่วง ถ้ารถไม่ล้มเนี่ยไม่เป็นอะไรแน่นอน <laughs> โอ้รายการอยู่นะครับ เขามาชมบรรยากาศหน้ารถเพิ่นก็ได้ วันนี้ได้มีโอกาสมา นั่งหน้ารถกับเสียโอ๊ตนะครับผม ไถง่ายไถคล่องไถลื่น รถกำลังนี่สุดยอดเลยนะครับรถ แรงจริงๆ นะครับเกียร์ที่ใส่ก็จะเป็น M2 นะครับผม M2 รอบประมาณ 1,700 1,800 นะครับ ไถเร็วแน่ครับผมไถซ่าไ่ได้ไถซ่ามันอยู่ กับหัวอ้อยไหมครับ สุดจัดจริงๆครับคันนี้ รถใหม่นะครับผมโอ้แอร์เย็นฉ่ำเลย เข้ามานี่ แอร์เย็นสบาย
ต่ออีกแล้วบ่เสีย โอ้ย บอกว่ามันถึงต่อ
หางบุกเบิกหางซีนะครับผม สุดฐานนะครับเสียพันไทยเนี่ย ไถตื่นมาเป็นมาท่าน <laughs> ไถตื่นก็ยังรถมันบ่ได้ไถนี่ มันว่ามันแห้งหลาย เหยียบนี่แต่ก็เร่งมาได้นะครับมาเลยเหยียบมาเหยียบมาเลย ครับจะเสร็จแล้วนะครับข้างนี้ เหลืออีกถอยอีกห้อยเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็พามาชมบรรยากาศ บนรถนะครับบนตู้แอร์ของรถ T6020 110 แรงม้าพลังเทอร์โบนะครับเพียงธนิกรนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายคันใดไปทายใส่ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ